สวัสดี คนเราทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ ต่างคนก็ต่าง พากันแบกภาระ มาตั้งแต่เกิด จนกระทั่งถึงวันนี้ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะพระพุทธองค์ตรัสว่า <coughs> พระราหเวปัญจขันธา พระราหโลจปุคโร แสดงว่า เรามีขันธ์ห้ามาตั้งแต่เราเกิด ทีนี้ขันธ์ห้าเหล่านี้แหละที่ท่านเรียกว่า เอ่อที่ทำให้เราเกิดทุกข์ ขันธ์ห้าคืออะไร ขันธ์ห้าคือกายของเรานี่ก็เรียกว่ารูป ที่สองก็คือเวทนา ได้แก่ความเสวยสุขเสวยทุกข์ ข้อที่สามก็คือ สัญญา ความจำได้หมายรู้ ข้อที่สี่ก็คือสังขาร ความปรุงแต่ง ข้อที่ห้าก็คือวิญญาณ ความรู้สึก ความรู้อย่างนี้ ตัวของคนเราเนี่ย ท่านเปรียบเหมือนกับว่าสรีระยนต์ มันก็เป็นเครื่องยนต์เครื่องหนึ่ง เครื่องยนต์เครื่องนี้ก็ทำงาน ตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งถึงวันตาย งานนั้นคืองานเพื่อลมหายใจ ต่างคนก็ต่างป้องกันลมหายใจ ไม่ให้มันสิ้นไป ถ้าสิ้นเมื่อไหร่ก็หมดสภาพ ถ้ายังไม่สิ้นก็เป็นตัวเป็นตนอยู่นี่ เพราะฉะนั้น ทางที่พระองค์ได้ทรงแสดง เพื่อแก้ไขสิ่งเหล่านี้ พระองค์จึงได้จัดหนทาง เรียกว่ามรรคทั้งแปด มรรคทั้งแปดนั้น ก็มีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโปความดำริชอบ สัมมาวาจาเจรจาชอบ สัมมันกสัมมากัมมันโต การงานชอบ สัมมาชีโวเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายาโมมีความเพียรชอบ สัมมาสติมีสติชอบ คือความระลึกชอบ สัมมาสมาธิได้แก่การทำสมาธิให้เกิดจิตสงบ ทั้งแปดหนทั้งแปดข้อนี้คือหนทางกลาง ที่พระองค์ได้แสดงเพื่อแก้ แก้ทุกข์ แต่ว่าการที่เราจะแก้ทุกข์นั้น ก็มิใช่ว่า มาถึงก็จะทำทีเดียวให้มันสำเร็จ แต่ว่าจำเป็นจะต้องใช้ความพยายาม เพราะว่า ในตัวของคนเราเนี่ย มันจะมีสิ่งสำคัญอยู่สามประการ สามประการนี้จะต้องถอนมันให้ได้ เมื่อถอนไม่ได้ เราก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป ท่านแสดงว่าอย่างนั้น ทั้งสามประการนี้คือข้อที่หนึ่งได้แก่ราคะ ความกำหนัดยินดี ข้อที่สองได้แก่โทสะ ความโกรธ ข้อที่สามได้แก่โมหะ ความหลง ทั้งสามประการนี้จะถอนได้ด้วยมรรคทั้งแปด แต่การปฏิบัติมรรคทั้งแปดนั้นเราก็เห็นอยู่จะๆแล้ว ว่าสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ เห็นชอบนั่นคือเห็นอะไร นั่นก็แสดงว่าเห็นอริยสัจ อริยสัจคืออะไร ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นี่ก็ดูแสดงนะ ข้อเดียวเท่านั้นมันก็เป็นมรรคทั้งแปดไปแล้ว ทีนี้การที่จะเป็นมรรคทั้งแปดได้ท่านก็ย้ำข้อสุดท้ายคือสัมมาสมาธิไว้เป็นหลักประกัน สัมมาสมาธิจะเป็นหลักประกันที่ จะ เรียกว่าเป็นน้ำมัน เหมือนกันน้ำมันที่จะให้รถวิ่งไป ถ้าไม่มีน้ำมันแล้วรถก็ไม่ต้องวิ่งแล้ว ตายเสร็จถึงแม้ว่าจะเครื่องดีเท่าไหร่ มันก็ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้ แล้วเราทำยังไง เราถึงจะทำมรรคแปดนี้เกิดขึ้นแก่เราได้ เราก็ต้องใช้ ก็เรียกว่าสมาธิเป็นตัวกำกับ สมาธินั้นสามารถผลิตพลังจิต เมื่อผลิตพลังจิตขึ้นมาแล้วพลังจิตก็ มาเจริญสติอีกทีหนึ่ง เมื่อจะสตินี้เจริญขึ้นมาแล้ว สติก็จะมองเห็น เพราะว่าสติเนี่ยมันมีทั้งต่ำสุดแล้วก็มีสูงสุดอย่างนี้ เขาเรียกว่าเจริญสติ เมื่อเจริญสติอย่างนี้แล้ว แล้วก็ การที่จะ มีความเพียรเขาเรียกว่าสัมมาวายาโม สัมมาวายาโมนี่คือความเพียร ชอบ ถ้าหากว่ามากเกินไป มันก็ไม่ชอบ ถ้าน้อยเกินไปมันก็ไม่ชอบอีก เพราะฉะนั้น สัมมาวายาโมแปลว่าทำความเพียรชอบก็คือมันพอเหมาะพอดี ไม่ให้มันเกินไปไม่ให้มันต่ำไป แล้วก็ถอยลงมาอีกคือสัมมากัมมันโตการงานชอบ ก็แสดงให้เห็นว่า ไม่ใช่แสดง มรรคแปดนี้ให้แก่พระภิกษุอย่างเดียว ก็แสดงให้แก่ญาติโยมด้วย ญาติโยมต้องมีการมีงานทำ อย่าไปค้ามนุษย์อย่าไปค้าสุราอย่าไป อย่าไปฆ่าสัตว์อะไรที่ให้เขาฆ่าตาย อะไรต่างๆนี้ก็ห้าม แต่การที่จะห้ามได้ก็ต่อเมื่อพลังจิตเนี่ยมันเกิด เมื่อพลังจิตเกิดแล้วมันก็มี กระแสจิตกระแสจิตเกิดแล้วมันก็มีสติมีสติก็ระลึกมองเห็นช่องทาง ว่าการงาน ต่างๆเหล่านี้เหมาะสม ไม่ใช่เป็น มิจฉาวัยมิจฉากัมมันโต ถอยหลังต่อไปอีกก็คือ สัมมาอาชีโวเลี้ยงชีวิต อย่างเลี้ยงชีวิตชอบเนี่ย ท่านก็แสดงว่าถ้าเป็นพระก็ต้องอยู่ในศีล อย่าทำผิดศีลให้มันผิดศีลแล้วก็เรียกว่าเลี้ยงชีวิตไม่ชอบแล้วไปโกงบ้างไปหาวิธีตลบตะแลงบ้าง ไปหาวิธีการอะไรต่างๆมันก็ผิด เรื่องของมรรค แต่ว่าที่จะเป็นเช่นนั้นได้ก็ต้องอาศัยพลังจิตควบคุม การเลี้ยงชอบการเลี้ยงชีวิตชอบ ก็เข้าอยู่ในร่องรอย ถอยลงมาอีกก็คือเจรจาชอบ การที่เราเจรจาชอบนี่ท่านบอกว่า โมกขกนัญญานิยาสาธุ การเจรจาดีนี้ยังประโยชน์ให้สำเร็จ เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็มีเจรจาในทางธรรมะ สอนธรรมะสอนสมาธิสอนภาวนาบริกรรมพุทโธ สวดมนต์อะไรต่างๆไม่ใช่ว่า เราจะไปด่าคนนั้นจะไปว่าคนนี้ยุยงส่งเสริม แต่ทีนี้ถ้าหากว่าจะให้สำเร็จได้มันก็ต้องอาศัยพลังจิตอีก ก็คือพลังจิตเป็นตัวประกอบ เอ่อที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็เมื่อมีพลังจิตแล้ว การเจรจาก็สุภาพอ่อนโยนเอง มันก็เป็นไปในทางธรรมะเอง แล้วทีนี้ต่อลงมาถอยลงมาถึงข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งก็คือให้เห็นอริยสัจ เพราะฉะนั้นอริยสัจเนี่ย มันก็จะต้องเกิดจากสมาธินี่เอง แล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้น เป็นสมาธิที่สมบูรณ์ ทำไมถึงจะทำเช่นนั้นได้ ก็ก็จะอย่าง มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็จำเป็นที่จะต้อง สร้างสมาธิเนี่ยให้มันมี หลักมีเกณฑ์ สร้างสมาธิให้มัน เหมาะสม เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว มันก็จิตมันก็เข้าสู่ เข้าสู่มรรคเอง การที่จิตเข้าสู่มรรคเองนั้น มันก็เป็นไปตามระดับตามขั้นตามตอน เหมือนกันกับคนสร้างบ้าน เราก็สร้างไปตั้งแต่รากเข็ม เมื่อสร้างรากเข็มเสร็จแล้วก็สร้าง เสา เมื่อสร้างเสาเสร็จ ก็สร้างคือสร้างคาน สร้างคานเสร็จก็สร้างหลังคา สร้างหลังคาเสร็จก็ตกแต่งภายใน อะไรมันก็ต้องทำตามขั้นตอน ไม่ใช่ว่าจะ ยังไม่ทันไรเลยจัดแจงจะมุงหลังคาแล้วเสาก็ไม่มี แล้วมันจะไปอยู่ได้ยังไง เพราะฉะนั้นที่พระพุทธเจ้าแสดงว่ามัชฌิมาปฏิปทานั้น ขอให้เข้าใจว่าพระองค์ได้ทรง ทำมาแล้วทุกขกิริยา แทบล้มแทบตายมันไม่ได้สำเร็จ และพระองค์ก็ตรัสปฐมเทศนาด้วยว่า เป็นหนทางที่ ทำให้เกิดความทุกข์เปล่าๆไม่ใช่ว่ามันจะได้อะไร มันเกิดความทุกข์เปล่าๆ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองเห็นหนทางแล้ว เราก็พากันเดินทางไป การเดินทางไปนั้น จะไปวิ่ง คิดวิ่งเอานะ มันไม่เท่าไหร่มันก็เหนื่อยหอบพักแล้ว สู้คนเดินเอาไปค่อยๆเดินมันก็ไปเป็นร้อยเป็นพันกิโลเอง เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็ขอให้พากันจำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าว่า มัชฌิมาปฏิปทาการปฏิบัติหนทางกลาง จะได้เป็นไปเพื่อความภาวิโตเจริญให้มากภุลีกโต กระทำให้มากอภิญญายะจะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง สัมโพธายะจะเป็นไปเพื่อความ ตรัสรู้นิพพานายะจะเป็นเพื่อความดับสนิท สวัสดี
สาธุ